สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเบียร์โมเดลนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามา วิ่งทรายกันนะครับผม นี่ครับเปิดคลิปกับเจ้าใบตองเลยนะครับผม กับแมคโครคันใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ก็เจ้าแคทคันเก่าก็จอดพักนะครับ ก็เอาคันใหม่มาตัก ออกงานก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตักไปครับโชเฟอร์ ตักใส่ ลูกก่อนนะครับ ลูกเต็มแล้วครับคราวนี้ก็ตักใส่ตัวแม่นะครับผม จัดไปหนึ่งตักครับ ตักที่สอง ตักที่สาม นะครับใกล้เต็มแล้วครับ แมคโครบุ้งกีใหญ่นะครับ ตักสามไปเลยไหมครับยังครับยัง ไปยังครับไปแล้วครับเจ้าใบตองไหวไหมไหวไหมไปนะครับไปได้ครับ เจ้าใบตอง210พลัง210ไปครับ กับลากพ่วง2คัน มานะครับเจ้าใบตอง จอดรอเพื่อนๆครับรอไปพร้อมกันครับ ต่อไปเป็นคิวของเจ้า หลงนะครับผมพี่หลงพี่หลง จัดไปครับพี่หลง พี่หลงจัดไป พี่หลงนี่ก็ ว่าจะจัดทรงให้ใหม่อยู่นะครับผมเอาเต็มแล้วครับไปแล้วครับ สบายสบายครับพี่หลงกับทางสบายสบายแข็งๆนะครับ คิวต่อไปคันไหนครับ เจ้าฟูโซ่ครับคิวต่อไป ฟูโซ่หัวปลาดุก พลัง240นะครับคันนี้ เต็มนะครับ จัดไปครับ ไปแล้วครับพลัง240ครับผมจัดไปครับไวไหมครับ สบายสบายครับไม่ได้ขึ้นบ่อครับ คิวต่อไปเจ้าเมกาม่วงนะครับผม คันนี้นะครับเดิมทีเป็นสปอตไลท์4ชั้นนะครับ ตอนนี้ถอดออกนะครับ ถอดข้างล่างออกแต่ก่อนข้างล่างจะเป็น2ชั้นนะครับนี้ก็ถอดออกเหลือ1ชั้นนะครับผม ยังไงครับไปหรือยังครับ แถมอีกนิดนึงครับไปแล้วครับ เมกา210เอ้ยไม่ใช่ครับคันนี้175นะครับคันนี้ มาแล้วครับเจ้าสุดหล่อประจำทีมงานสีเอฟเฟกต์ เอาครับ คันนี้ก็ ถือว่า มีเสน่ห์สุดในทีมงานเลยก็ว่าได้นะครับผม กับพลัง 9V นะครับคันนี้ คันอื่นอาจจะ 7E 8E แต่คันนี้เครื่อง 9V นะครับ จัดไปครับ จัดไปครับ ไปยังครับ เต็มแล้วครับ ไปแล้วครับ ออกตัวสบายๆครับพลัง240เหมือนกันครับคันนี้ เครื่อง 9V ครับครบทีมครับ ครบทีมไปได้ครับ เจ้าใบตอง นำทัพครับ นะครับขึ้นได้ครับพลัง210นะครับโชเฟอร์จะขุดดินซะแล้วครับโอ้โห มาครับเจ้าใบตอง นี่ก็ไปส่งที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ จับใส่ระแนงทุกคันครับวันนี้ ถึงแล้วครับถึงร้านวัสดุก่อสร้างแล้วครับ เจ้าใบตองก็จอดรอเพื่อนๆก่อนนะครับ มาพี่หลงมาแล้วครับ พี่หลงนี่จะเป็น195นะครับพี่หลง นี่ครับแต่ง ตายนี่ครับ ผมก็ว่าจะจัดรอให้อยู่นะครับพี่หลง มาครับเจ้าหัวปลาดุก ทีมงานนี้ก็บังฝุ่นโหดทุกคันนะครับผม เอกลักษณ์ของทีมงานเขานะครับ สวยไม่สวยเป็นไรเน้นบังฝุ่นไว้ก่อนครับผม มาครับเจ้าเมกา175เล็กกว่าเพื่อนนะครับคันนี้ เอาครับตามท้ายสุดครับ เจ้าสุดหล่อครับ โดมิเนเตอร์นะครับ เมกาแปลงหน้าโดมิเนเตอร์ เครื่อง 9V ไปครับ ครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านวัสดุตามมาติดๆกับเจ้าเมกาครับ ปิดท้ายด้วยสุดหล่อ นี่นะครับ คันนี้มีไฟนะครับคันนี้ สีเหลือบ เป็นน้ำตาลออกม่วงๆนะครับ เอาครับคิวแรกครับเจ้าเมกาก่อนเพื่อนเลย เทก่อนเพื่อนครับ นี่ครับทรายจากท่าทรายนะครับวันนี้ ติดกระบะครับ ทรายแบบนี้ครับ ครับรอชมคันสองครับคิวของใครครับ คันสองยังเป็นคิวใคร คิวพี่หลงครับ195ยัดเครื่อง195นะครับคันนี้ นี่ครับพี่หลงก็จะ ถ้าใครติดตามช่างเบียร์ก็พี่หลงก็เป็น รถคันแรกนะครับของช่องเลยนะครับผม รถดำคันแรกนะครับ ครับ เจ้าฟูโซหัวปลาดุก นี่ครับ ยกขึ้นเลยครับ โชเฟอร์ก็จะ กึกกักกักหน่อยนะครับ <laughs> โชเฟอร์ใหม่นะครับ ปิดท้ายด้วยเจ้าสุดหล่อครับ โดมิเนเตอร์ แต่งหรือว่าเต็มนะครับคันนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ติดวอลนะครับ ครับยก ออกตัวไป สบายๆครับคันนี้ ท้ายเจ้าใบตองครับผม ฮีโน่210ลากพ่วงนะครับ ดำลูกก่อนครับ มิชลินห้อยท้าย3ตัวนะครับ โอเคครับ ตัวแม่มาครับทีนี้ ตัวแม่มาแล้วครับ ท่อแฝด5นะครับใช้แบตเตอรี่ 3K นะครับคันนี้ ครับผมก็คลิปนี้ก็ ฝากติดตามช่างเบียร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดเข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีครับ